เจริญโพชฌงค์เจ็ด ย่อมเป็นไปเพื่อละ ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ หมวดธรรมที่หกสิบ ภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่มองเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อละธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ เหมือนโพชฌงค์เจ็ดนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเป็นอย่างไร คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ด อันเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมเป็นไปเพื่อละธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ สอง ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ห้า ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ด อันเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อละธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์เป็นอย่างไร ตาเป็นธรรมที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ เครื่องผูก เครื่องจองจำ คือสัญโยชน์เหล่านั้นย่อมเกิดที่ตานี้ หูเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ จมูกเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ลิ้นเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ กายเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ใจ เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ เครื่องผูก เครื่องจองจำ คือสัญโยชน์เหล่านั้นย่อมเกิดที่ใจนี้ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลเรียกว่า ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์